บายดีป้าลุง
มาแล้ว
สบายดีป่ะ
มาเด้อเยอะ เอาใส่ลูกใส่ถ้วยเฮาของเฮาเนาะ
ลูกข่อยบ่เผ็ดเลยของเจ้าเผ็ด
เออ น้ำตาลมัน
อันแกะให้แน่
มันแบบนี้กิน
ใส่ลายเลย
มากินตัวนี้
สดสดๆขอกินตัวนี้
นี่บวงสิ
บอเอาหน้าใส่มันข้นโพด
เอาทองบวงไปบวงมาดิ
มีฟ้ามันเอาจอกมา
เอาบวงก็ไม่คิดถือเนี่ย
บอลถ้วย
บวงคิดกันกัน เอาจารย์ก็ได้เอาจารย์ก็ได้
เด็กๆก็จะเข้าโรงเรียนแล้วทุกคน
เส้นร้อน ร้อยมึงสีใส่ของพี่กี่บ่ร้อย ไม่ถูน้ำเด้อลูก
อย่างนี้นะ เปื่อนเด้
เป็นร้อน
ทงเท่าใดนี่สหพันธ์ อันนี้เคี้ยวนะ
บไม่เคี้ยว
ห่านไผ่
บ้านมัน
ฮะ
มันบอก
ห่านห่านตัวใดนะ
ตุเนี่ย
เอามันขายเปล่า อืม
เปลี่ยนร้ายห่านพี่น้อง
เป็นอะไรวะเบิ้ง
อาจารย์น้ำเด้อลูกนายยุนายยุ
ผสมน้ำลงไปหนู
โอ้ยบ่วงให้หน่อยมันจะมาหยดสด
อ้าว
ได้ไหม
แบบนี้
ไม่คิดถูก
อ่ะ
ไม่คิด
ของร้อย
ไม่คิดถูก
อ่าถุงยางนี่ไว้ใส่ เอาไว้ใส่ปูนี่นะ
น้ำแข็งมันอะไร น้ำแข็งมันละลาย
ให้ลงมา
ไม่ได้เป็นวุ้น
อ่ะเนี่ยบ่วงนี่ ด้วยมันต้องจับเขาด้วย นี่ห้องแมว นี่อ่ะ อย่าบอกเอาจานมา อืมแม่มาอยู่ที่ไหนนะ คือกี่จาน
ขอจานนะ
โอ้ยสู
นี่เป็นวุ้น
อ่าของร้อย โอ้
มาเด้อพี่น้อง
แล้ว
อาหารเตี้ย
แล้ว
ป้า
เอาอีกพอ
มัน
เอาถ้วยใบน้อยมาเยี่ย
มันก็ตัดเนี่ยก็ให้ลอยของมัน มันแค่อะไร
ขอมาคิดถูก
กินได้ไหม อืมเอาเลย ตัดตัวแม่นี่สิ อืมตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้น เดี๋ยวจะ
แซ่บอยู่ได้
แต่น้ำใสเนาะบ่มีน้ำตกเนาะ เส้นร่อน ลูกสาวมากินเส้นร่อน ไม่ชอบเส้นใหญ่บ่ลอย
อืม
ที่นอนน้ำหนองจะขึ้น
อ๋อ
ไปกินดอกเราเบิ่งคัก ยายกระโทะบ่กินข้าวบ่
สวยค่ะ
มากินไหมเอื้อย กินแล้วก็ไปเนี่ย
ยังเยอะ เออกินไป ฉันไม่ไหวแล้วสัน สามสี่ขาบไป แซ่บปะแซ่บอยู่เลย อืม สด กินผักกันมั้ย แม่ว่ามันหยิบถุงให้แม่ได้ไหมล่ะ ยายเป็นยินมาดู
อืมไม่เหรอคนนั้น
ตุ่มนี่นี่ เอาบ่
อืม เส้นเกือบสุก
สด สดตัวน้ำเพชร ตัวนี้มันจิ้มไม่ใช่พริก มันเบิดได้เลย
อืม
ไปกินหมูเบิดได้ก่อน กินผักน้ำมันสิอืม
อืม
ผักบ่กินได้ลูกสาวเนี่ย แค่ผมมีผักเสริมเนาะ น่าจะมีผักเสริม อืมแล้วค่อยประตูเมียน ลองโตลงเขาไปลองเลยวะ มาไม่เสียสินให้
อืม
อืม พอบ่
กินเบิร์ดก่อน
อ่ะชอบคนมากิน อ่ะคือบ่กิน
อืม
เออกิน
เอาไปกินมึงอ่ะ
การตองจิ โอ้ยเนาะโอ้ยทรมานหัวใจ มือยุบเลยเด้ น่าจะเอาหายเช่นนะ ร้านเนาะ เอามา
อืม
มา
ง่ายโหด
นี่แม่จะเอาในถั่ว
อืม
เอ้า
มันหลายโพด
มันลงเลยนี่
เอาอีก
มือยุบเลยเนาะ ขอโทษขออภัยละลายพี่น้องปองปาย อ่ะ มือยุบมันจะแสบนะหน่อย
เข้มมันที่บัว
อายุสี่โมง
อืม
สี่โมงผัดอ้าว
เอ้ย
อ่ะนี่เป็นน้ำให้
ยำปิดฟ้ามาเหียอันน่ะขวดนะ
ไปไปไป
แล้วเอาอะไรกินน้ำอะไร กินหมกกล้วยได้ป่ะ ไป อืม
อร่อยอยู่ แต่ก็กินบ่แล้วข้าวดอก
เอา สิ อู้ เหรอ
อิ่มแล้ว
เป็นเบิ่งกล้องค่ะ